สำนักงานกศน.ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาถวายผ้าพระกฐินพระราชทานและร่วมบริจาคทรัพย์โดยเสด็จพระราชกุศลของสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ร่วมบริจาคได้ที่กลุ่มงานคลังสำนักงานกศน.หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขากระทรวงศึกษาธิการ ชื่อบัญชีกฐินกรมการศึกษานอกโรงเรียน เลขที่ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ สี่ สอง แปด สี่ หรือที่สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า แปด ต่อ หนึ่งศูนย์แปด กำหนดการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ในวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีสมโภชองค์พระกฐินพระราชทาน เวลา สิบหกนาฬิกา ตั้งองค์กฐินพระราชทาน ณ มณฑลพิธีสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบแปดนาฬิการ่วมรับประทานอาหารเย็น และชมการแสดงฉลองผ้าพระกฐินพระราชทานจากสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เวลา แปดนาฬิกา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กศน.พร้อมกันณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เคลื่อนองค์พระกฐินพระราชทาน สู่วัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์เวลา เก้านาฬิกา เริ่มประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยนายประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการกศน.ประธานในพิธี จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมอนุโมทนาบุญในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยทั่วหน้ากัน ในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์